Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะคะบีมจะมาบอกวิธีการตัดริปเทปนะที่ง่ายและง่ายที่สุดพร้อมกับความเนียนที่เพื่อนๆจะได้ไปนะคะ หลายคนถามบีมมาเยอะเลยนะว่าตัดริปเทปยังไงให้เนียน ใช้อะไรในการตัดริปเทปนะคะบีมบอกเลยว่าวันนี้บีมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ง่าย หาง่าย และตัดริปเทปยังไงให้เนียนนะคะ โอเคสำหรับนะคะสำหรับอุปกรณ์แรกที่เราจะต้องมีแน่นอนฮะก็คือ fingerboard ของเรานะคะ อย่างที่สองก็คือ ริปเทปนั่นเองนะคะ ริปเทปนะคะ อันที่ 3 ก็คือ ตะไบค่ะ นี่คือปัจจัยหลักและปัจจัยสำคัญหัวใจสำคัญของการตัดริปเทปให้เนียนเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตะไบเล็บนั่นเองนะคะ ที่เอาไว้สำหรับตะไบเล็บนั่นแหละค่ะ คือถามว่าตะไบเล็บแพงไหมนะคะ จริงๆ ราคาไม่สูง ถ้าซื้อในห้างราคาแพง อันนี้บอกไว้ก่อนเลย แต่ถ้าซื้อตามร้านทุกอย่าง 20 บาทอะ ก็คืออะไร 20 บาทนะคะ ซึ่งบิมรู้สึกว่าอะไร 20 ก็โอเคนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้แพงหรือว่ายังไม่ได้แบบถูกจนเกินไป แต่บิมคิดว่าเป็นราคาที่ทุกคนน่าจะรับได้นะคะ 20 บาทนะคะ ซื้อจากร้านทุกอย่าง 20 บาทบิมก็ซื้อจากร้านนั้นแหละนะคะ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะอ่ะโอเค และก็คำถามยอดฮิตอีกอันนึงก็คือจะบอกว่าแกะริปเทปยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆการแกะริปเทปเนี่ยเอาจริงๆป่ะง่ายที่สุดง่ายกว่าการตัดอีก เพราะการแกะก็คือ ดึงออกมาลอกออกมาจะลอกทางไหนก็ได้ ลอกวิธีไหนก็ได้ แต่บอกไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าริปเทปนั้นเป็นริปเทปยี่ห้อคุณภาพดี การลอกริปเทปของเขาจะง่ายมากเพียงแค่สะกิดแล้วดึง แต่ถ้าเกิดยี่ห้ออันไหนที่มันกาวแบบเหนียวจะจัดเลย อาจจะต้องดึงไปขาดไปดึงไปขาดไปนะฮะแต่โอเคสำหรับตัวนี้บิมใช้ของ Dynamic อยู่ที่มาพร้อมกับแผ่นตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เอาจริงๆมันไม่ได้พังนะ มันก็ยังดีอยู่นะ ไม่ได้พังแต่ เพื่อคลิปนี้เราจะมาแกะและจะมาเปลี่ยนริปเทปให้ทุกคนได้ดูกันว่าการแกะการตัดการเปลี่ยนเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลย let's go เอาละทุกคนสำหรับการแกะนะคะ ง่ายมากเพียงแค่ นี่สะกิดตรง nose หรือ tail ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของคนนะเนี่ยคือของ Dynamic นะ ริปเทปของ Dynamic คือแกะง่ายมากทุกคนดูสิ ไม่มีกาวเหนียวติดแผ่นเลยเอาดูให้ดูเลยนะ นี่ไม่มีกาวเหนียวติดแผ่นเลยนะ อ่ะก็อย่างต่อมาก็คือพอเริ่มหลุดแล้วเราก็เริ่มค่อยๆลอกนะจ๊ะค่อยๆลอกออกมาอ่ะ แบบนี้นะคะปื๊บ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 แต่อันนี้มันลอกง่ายมากทุกคน มันลอกง่ายมากจริงๆ ปึ้งเสร็จแล้วโอเคมันอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะคะ ไม่เห็นยากเราก็แค่ ค่อยๆแงะรอยพวกนี้ออก เพราะว่าจะบอกว่า rip tape ของ Dynamic อะคือโอเค พอลอกออกมาอาจจะนิดหน่อยที่มีแบบมีรอยมีกาวติดแต่ทุกคน don't worry ไม่ต้องห่วงนะคะ ของพวกนี้มันแกะออกได้ นี่มิมก็แกะอยู่เนี่ย เห็นปะแค่นี้เนียนแล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอก rip tape กันนะคะ แล้วก็มา ติดกับแผ่น Dynamic ของบีมนะคะอ่ะ rip tape ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ FBS Fingerboard นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อโปรดของบีมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ บีมบอกเลยว่าบีมกำลังติดใจ FBS กับ rip tape Dynamic นะ ซึ่ง rip tape Dynamic ก็กำลังจะเข้าร้านบีมใน week นี้แล้วนะคะอ่ะไว้เราจะมารีวิวให้ดูนะว่า rip tape Dynamic หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอ่ะโอเคเราพอลอกกาวมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็แปะเลยค่ะ แปะอย่างไร แปะแบบนี้ ก็คือแปะวัดก่อนนะ เออไม่ใช่ว่าแปะไม่ตรงนะอ่ะเราก็แปะอย่างนี้ก็ได้นะ บางคนก็อาจจะแปะแล้วเลียดไปเลย แต่บีมไม่ค่ะ ของบีมคือวางให้มันพอดีกันก่อน คือวางพอดีในที่นี้หมายความว่าอ่ะแปะบนแปะ tail ก่อน แล้วก็มาแปะโน้ตปึ้ง คือกะดูอะค่ะ ให้ตรง แต่เนี้ยไม่ตรง เดี๋ยวดูก่อน เล็งก่อนนะ เล็งก่อน อ่ะ แปะเข้าไปนะคะอ่ะเนี่ยพอบิมวัดเนี่ยเวลาบิมแปะบิมแปะอย่างนี้ทุกคน มันอาจจะไม่ใช่เป็นวิธีสำหรับทุกคนนะแต่สำหรับบิมเป็นอย่างนี้ แปะก่อน แปะให้โน้ตกับ tail มันดูตรงกันก่อน เสร็จแล้วปุ๊บทำไงต่อ มา นี่ยกขึ้นแล้วก็ลูดค่ะ อ่ะลูดไปนะคะ ลูดไปมันก็ติดแผ่นแบบนี้ละ อ่ะมันก็ลูดไป นี่ทุกคนก็แปะเข้าไปนะคะ นี่อย่างนี้ นะเป็นการแปะให้กาวมันติดแผ่นนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบ เวลาเขาเรียกอะไรอ่ะ ดันให้กาวมันติดกับแผ่นให้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเราติดไม่แน่นนะคะ กาวมันจะเปิดเวลาเราเล่นนะคะ ก็พยายามกดให้มันแบบรู้สึกว่า มันแน่นแล้วนะคะ แน่นแบบนี้ นี่ให้มันแน่นให้มันแน่น นี่นะคะ อ่ะ พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยกาวมันแน่นแล้ว นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นป่ะพอแปะให้กาวมันแน่นเห็นป่ะจะเห็นรอยเห็นป่ะมันจะเห็นรอยรูปของแผ่นเรานะคะ ประมาณนี้อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ติดแน่นแล้วนะปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ เราหยิบตะไบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาวาง แล้วก็สไลด์นะคะ ในการวางให้วางแบบนี้ ให้วางเอียงๆหน่อยนะคะ นี่เอียงๆอย่างนี้ ดูนะทุกคนเอียงอย่างนี้นะ ดูนะ เห็นปะ เอียงอย่างนี้แล้วลู่ลง 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆทำแบบนี้นะทุกคนดูนะ นี่ตัดอย่างนี้ เนี่ยตัดเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ทำให้มันตามแผ่นทุกคนนี่ตัดตามแผ่นนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยคือสไลด์ไปตามขอบของแผ่นเลยนะคะเนี่ยแผ่นมีเท่าไหนเราก็เป็นสไลด์ตามขอบแผ่นเลยนะคะกดให้ระนาบกับแผ่นมากที่สุดเพราะมันจะได้เนียนถ้าเรากดเบาหรือว่ากดเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวไปตามกดเลยกดให้มันระนาบกับแผ่นมากที่สุดนะคะ อย่างเงี้ยบิมก็กดไปตามระนาบแผ่นเลยมีเว้าโค้งอะไรก็ ตะไบไปตามเว้าโค้งเลยนะทุกคน ตัดริปเทปมันก็จะเป็น ขรุยๆนิดนึงนะคะก็บางคนก็หาอะไรมาลองนะหรือว่าไปแบบตัดในถังขยะนะคะจะได้ไม่ปลิวทั่วบ้านนะจ๊ะ อ่ะสำหรับตอนนี้นะคะบิมก็ตัดริปเทปเสร็จแล้วนะคะดูนะคะทุกคน ให้ดูความเนียน ให้ดูความเนียนก่อน ดูนี่ บอกแล้วว่าตะไบมันตัดเนียนจริงทุกคนดูนี่ดิ เนียนมากนะ เนี่ยดูดิ เก็บขอบดีดี นะคะ นี่ เนียนเนียนจริงๆดูดิ เนียนมากทุกคน นะคะหลายๆคนก็ทักมาเยอะนะคะว่าเอ๊ะทำไมตัดแล้วไม่เห็นเหมือนในคลิปของที่พี่ทำเลยเอ๊ะทำไมตัดแล้วทำไมไม่เห็นเนียนเหมือนพี่เลย บอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการตัดเนียนขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อ่ะ1คืออุปกรณ์2คือประสบการณ์นะคะเพราะว่ากว่าบิมจะตัดได้เนียนแบบนี้นะคะก็ต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันคือการตัดบ่อยๆนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันตัดครั้งแรกฉันจะไม่เนียนหรอไม่นะคะมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะอันนี้ที่บิมเอามาบอกทุกคนก็คือเป็นเทคนิคที่ง่ายๆแล้วก็สามารถตัดกันได้ทุกๆคนนะคะไม่คมไม่อันตรายไม่บาดมืออย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะบีมก็หวังว่าคลิปในการตัดริปเทปของบีมนะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกๆคนนะในการเปลี่ยนหรือว่าตัดริปเทปนะคะและครั้งหน้านะบีมจะมาบอกเคล็ดลับอะไรนะคะก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube ของบีมนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ตามคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะได้เห็นคลิปบีมเป็นคนแรกเวลาบีมอัพคลิปนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ thank you for watching ค่ะ